ครับสวัสดี ยามเย็นครับตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะครับอยู่ที่สวน ก็จะให้ชมทุเรียนนะครับตอนนี้ต้นใหญ่ๆที่ปลูกมาสามปี เหลืออยู่หกต้น นะครับจากสิบกว่าต้น ก็ตอนนี้กำลังเปิดน้ำให้ชมระบบน้ำ คือปั๊มน้ำแล้วก็ทำแบบนี้ฉีด เพราะสปริงเกอร์มันจะไกลเกิน ที่ต้องการนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะ อยู่ในรัศมีที่พอใจนะครับตัวเนี้ย ก็นี่ต้นที่หนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็ใหญ่สุดละ แล้วก็มาชมต้นนี้ ต้นนี้ก็ ความใหญ่ก็เป็นอันดับ สาม ก็ ตอนนี้ปลูกเห็นไหมปลูกจะเห็นว่าผมเตรียมไว้เสริมรากปลูกแล้วเพิ่งซื้อมา ต้นเล็กๆปลูกสองต้น ส่วนต้นนี้คือ อันดับห้าอันดับหกอันดับโล นะครับคือหลังจากที่โดน อะไรไม่รู้เมื่อหน้าแล้งมันทำท่าจะตายก็ประมาณเนี้ย ซื้อมาแพงแต่ไม่ได้ตัดรากขดก็ไม่โตเห็นไหมไม่โตเลย ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เนี่ยเห็นไหมอันดับห้าอันดับหกที่บอกอะ ดูน้ำฟุ้ง กระจายสวยงามนี่แตกยอดละ ก็เลย มีความหวังว่าเผื่อมันจะดีเดี๋ยวเสริมรากเข้าไปเตรียมเสริมรากมา อันนู้นหมอนทองอันนี้ทุเรียนบ้านสองต้นถ้าใหญ่เดี๋ยวจะมาทาบเสริมราก นะครับเดี๋ยวให้ไปชม เมื่อกี้ชมไปสี่ต้น ก็มาชมต้น ที่ห้านะครับแต่ความใหญ่ความงามก็เป็นอันดับสองอันดับหนึ่งอันดับสองเท่าๆกับต้นแรกนะครับ ใหญ่เลยต้นนี้นะครับ สมบูรณ์แบบไม่เคยโดนเป็นโรคอะไรไม่ว่าจะเป็นแมลงเพลี้ย ไม่เคย เมื่อก่อนมีกิ้งก่านะก่อนที่จะใช้ยามีกิ้งก่าเกาะอยู่ตามต้น พอตอนหลังมาใช้ยากิ้งก่าก็ตาย ยาฆ่าแมลง โอเคอีกต้นหนึ่งต้นนี้ที่ว่าเป็นโรครากเน่าแล้วก็ใช้ยาไอ้กรด อะไร ฟอสฟอริกกรดฟอสฟอริก แล้วก็มันก็รอดมาแล้วก็ใช้ ฮอร์โมนบำรุงรากบำรุงใบ น้ำตาลอะไรต่างๆราดลดใบลดโคน ก็สภาพเนี้ย อันนี้ก็ปลูกเตรียมเหมือนกัน เตรียมเสริมรากอันนี้หมอนทองอันนี้ทุเรียนบ้านสองต้นเพิ่งซื้อมา ก็รอดูว่าถ้าเผื่อขึ้นดีก็จะเอาไปแปะใส่ เดี๋ยวไปชม มูซังคิงที่ ปลูกไว้ ให้ชมมูซังคิง มูซังคิงต้นนี้ก็ซื้อมาสองเดือนซื้อมาต้นละสองร้อย ซื้อมาสองร้อยก็ ก็เลยปลูก หมูซังคิงกันเสริมไว้เป็นต้นคู่ไปเลยเผื่อมัน จะตายหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกสองต้น หมูซังคิง นี่ นี่เด็กๆเดี๋ยวพอผ่านหน้าแล้งไปเดี๋ยวตั้งใจจะเอาตรงนี้ออก เอาหลังคาออก ระหว่างนี้ก็ให้มันโดนแดดไปแบบ เล็กๆน้อยๆประมาณนี้ โอเคครับ